สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และกำลังจะออกเดินทางไปยัง
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อฉัตรกนกขุนทนนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวงค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะอยากจะถามว่าที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
มีภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบใดบ้างคะ
ค่ะ ก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ที่เราทำวันนี้ก็คือกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาตินะคะ ก็จะทำเรื่องของผ้ามัดย้อม แล้วก็ผ้าบาติกสีธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นพืชที่อยู่ในท้องถิ่นทั้งหมดเลยที่เรานำมาสกัดสีนะคะ แล้วก็ใช้ย้อมค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มอาชีพต่างๆ ค่ะ ก็จะมีกลุ่มสมุนไพรกลุ่มใบไม้ค่ะ กลุ่มทุเรียนกวน กลุ่มเพชรคีรีโฮมสเตย์เป็นเซรั่มจากเปลือกมังคุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเอาผลไม้ในท้องถิ่น
ค่ะ
มาทำเป็นผ้ามัดย้อมมา adapt เป็น
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำถามที่ 2 กันเลยดีกว่าครับคำถามที่2นะครับคือชาวบ้านเนี่ยมองอนาคตของการท่องเที่ยวคีรีวงไว้อย่างไรในอีก 5-10 ปีข้างหน้าครับ
ค่ะก็การท่องเที่ยวของเราก็เหมือนเราก็ ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาสินค้านะคะ ก็เราต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ก็มองว่าเราก็น่าจะมีการเติบโตในเรื่องของการส่งออกมากขึ้น เพื่อที่จะเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอนาคตนะคะที่สดใสมากเลยนะคะสำหรับหมู่บ้านคีรีวงในอีก 5-10 ปีข้างหน้านะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ขอแนะนำตัวก่อนอาตมาภาพ พระมหาสหัสวัตถิรจิตโต เจ้าวาดวัดคีรีวงศ์ ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ก็จะมาให้คำตอบแก่นักศึกษาที่มา ถามข้อมูลกิจกรรมของวัดคีรีวงศ์มีอะไรก็ถามได้เลย
ครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์ครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านคีรีวงศ์เดิมทีคีรีวงศ์เป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งอยู่เชิงเขาหลวงนะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ ชาวบ้านส่วนใหญ่นี่มีอาชีพทำสวนผลไม้เช่นมังคุดทุเรียนเงาะ และเลี้ยงชีพด้วยทรัพยากรป่าเขาน้ำตก และลำธารที่อุดมสมบูรณ์
มีประเพณีหรือพิธีกรรมอะไรที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีไหมครับ
ประเพณีของคีรีวงศ์ที่สำคัญเลยหนึ่งเริ่มตั้งแต่แรม8ค่ำเดือน3เป็นการทำบุญให้อดีตเจ้าอาวาสทุกรูปของวัดคีรีวงศ์เจ้าวาดของคีรีวงศ์ตั้งแต่วัดคีรีวงศ์เกิดมาก็ปี 2237 มีเจ้าอาวาสทั้งหมด 19 รูปอาตมาเป็นรูปที่ 19 ที่ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์องค์ปัจจุบันตั้งแต่วันที่1ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ถึงปัจจุบันนี้องค์แรกก็ตั้งเป็นสมภารนุ่นและสมภารที่มีชื่อเสียงที่คนคีรีวงศ์หรือชาวอำเภอลานสกานับถือก็จะเป็นพ่อท่านประหลัดเถื่อนสมภารนุ่น ซึ่งจะมีรูปอนุสรณ์สาวรีย์เป็นที่มณฑปที่เป็นที่กราบไหว้เคารพนับถือของคนคีรีวงศ์ แล้วก็ประเพณีที่สองก็จะเริ่มประเพณี ของ <coughs> แรม8ค่ำเดือน3ประเพณีคือกวนข้าวมนุพยาต จะเป็นประเพณีเดียวที่ ใหญ่ที่สุดว่าได้ของอำเภอลานสกาที่วัดคีรีวงศ์แต่ละปีผมมาอยู่ประมาณ3 ปี ปีแรกก็ประมาณ98กระทะปีแรกก็คือปี 2560 2565 88 กระทะถ้านับเป็นกระทะข้าวมนุษยาตปีที่2ก็110ปี2567เอ้ย2566 65 88 66 112และ68ล่าสุดนี่93กระทะหมายถึงเขาจะนับเป็นกระทะกันว่าเพราะวัตถุดิบนี่คือ โยมทั้ง4หมู่บ้านจะนำของเรียกว่าเข้าครัวก็จะเป็น <coughs> นมสด อ้อยเมล็ดข้าวเป็นน้ำนมที่ไปหาจากทางปากพนังหัวไทรมังคุดทุเรียน วัตถุดิบที่มาใส่ก็จะมีหลายอย่าง ประเพณีคือเป็นประเพณีสำคัญที่รวมใจของชาวคีรีวงศ์ปีที่สองก็จะเป็นประเพณี ส่งตายาย แรม 15 ค่ำเดือน 10 ปีนี้ก็จะตรงวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ประเพณีก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ทำบุญของชาวใต้ที่ลูกหลานที่ไปอยู่ที่อื่น ก็จะกลับมาที่คีรีวงกันทุกคน คนก็จะเต็มศาลาในนี้ครับ มีทั้งอัฐิกระดูก ก็จะสวด ตอนเช้าก็จะสวด <coughs> มาติกาบางสกุล ตอนบ่ายก็จะเป็นจำเริญอายุให้แก่ผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 70 ขึ้นไป ประเพณีที่ 3 ก็คือตักบาตรเทโว หรือว่าตักบาตรหน้าล้อรวมเรียกหลังจากตักบาตรเทโวตักบาตรหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นการชักพระนี่ถือว่าเป็นประเพณีใหญ่ กิจกรรม ประเพณีใหญ่ก็จะมี 3 อย่างที่วัดคีรีวงศ์
แล้วประเพณีเหล่านี้เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อหรือฤดูกาลอย่างไรบ้าง
ประเพณีที่หนึ่งประเพณีหนึ่งในการความเชื่อก็คือว่าทำบุญอุทิศแรม 8 ค่ำเดือน 3นี่จะเป็นการทำบุญอุทิศให้อดีตเจ้าอาวาสทุกรูปที่ได้ก่อตั้งวัดคีรีวงศ์ร่วมกับประชาชนพุทธบริษัททั้งหลายที่อยู่ในชุมชนชาวบ้านคีรีวงศ์สมัยก่อน วัดคีรีวงศ์ชุมชนคีรีวงศ์จะคนจะไม่เยอะ จะคนเมื่อมีตั้งรกรากมาก็เริ่มขยับขยับจับจองที่ตอนแรกก็เป็นที่เหมือนว่าไม่มีโฉนด ตอนนี้ก็ออกโฉนดเป็นบางส่วน แต่บางส่วนก็ยังไม่มี ก็ถือได้ความร่วมมือ เพราะว่าต้องการสร้างวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่เข้ามาที่นี่ เป็นวัดสุดท้ายครับเส้นทางหลังจากนี้เข้าไปก็จะไม่มีวัดแล้ว ประเพณี ส่งตายายก็จะเป็นประเพณีของทางภาคใต้ที่จะทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ให้ได้ลูกหลานผู้ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ทำบุญอุทิศไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาเรียกว่าวันชิงเปรตวันปล่อยเปรตคือปู่ย่าตายายบางคนพี่น้องของญาติโยมบางคนที่อยู่ที่อาจอยู่ในโลกปัจจุบันอาจจะทำกรรมไม่ดีไว้อะไรไว้ก็ไม่สามารถเพราะในโลกอนาคตโลกหน้ามันไม่มีเกษตรกรรมไม่มีวัดไม่มีวาไม่มีอะไรที่จะซื้อขายได้ นอกจากได้รับบุญกุศลจาก <coughs> ลูกหลานของตัวเองที่ทำบุญไปให้ มันก็เป็นประเพณีว่าเป็นความกตัญญูให้แก่บรรพบุรุษ ส่วนประเพณีสุดท้ายตักบาตรหน้าล้อก็เกี่ยวโยงกับศาสนาที่พระเจ้าขึ้นไปเสด็จจำพรรษาที่ชั้นดาวดึงส์และเสด็จลงมาในวันที่ในเขาเรียกว่าวันที่พระเจ้าเปิดโลกก็คือวันนั้นจะเป็นโลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกนรกจะมองเห็นกันเขาเรียกว่าตักบาตรเทโวโรหณะ ส่วนพิธีที่ว่าชักพระก็เป็นประเพณีประจำของชาวใต้ โดยเฉพาะที่คีรีวงศ์ก็จะมีพระลากที่เก็บประดิษฐ์ไว้ข้างบนให้ จะปีหนึ่งจะลง2 ครั้งพระลากเป็นประเพณีคือสวนนจิตใจให้คนได้มาทำบุญสักการะ พระลากมีพี่กับน้องเป็นที่สักการะ เพราะว่าถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลปีหนึ่งจะลงแค่2 ครั้งนะครับ จะลงวันชักพระกับวันวิสาขบูชา
ในหมู่บ้านนี้มีสถานที่ใดบ้างครับที่ถือว่าสำคัญทางประวัติศาสตร์หรือจิตใจของชาวบ้านครับ
ถ้าประวัติศาสตร์ ก็จะมีที่วัดคีรีวงก็จะมีโบสถ์เก่าเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะตอนนั้นที่โดนอุทกภัยปี 2531 โบสถ์นี้จะใช้ทั้งบวชพระทำกิจกรรมให้พระเวียนเทียนลงอุโบสถปาฏิโมกข์ เป็นที่มากราบสักการะของ <coughs> พระ พุทธรูปองค์เดิมแต่องค์ใหม่ที่สร้างขึ้นคือเขาสร้างองค์เดิมเนี่ยจะถูกน้ำพัดไปแต่องค์ใหม่โยมเขาได้มีศรัทธาร่วมกันเพราะองค์เก่าอ่ะ ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้แล้วเกิดต้องย้ายไปที่โบสถ์ใหม่เพื่อตั้งเสมาไว้ทำพิธีบวชพระใหม่แต่อันองค์ใหม่นี้จะเป็น หลวงพ่อทันใจที่โยมชาวคีรีวงศ์ ร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อว่าให้รำลึกถึงโบสถ์เก่าอยู่แต่โบสถ์นี้จะไม่สามารถใช้ทำสังฆกรรมได้เพราะว่าได้ทำพิธีการถอนวิสุงคามานไปแล้ว เอาเป็นที่ว่าเป็นให้เป็นเครื่องระลึกถึงเตือนใจว่าโบสถ์นี้เคยบวชพระมาแล้วหลายรุ่น เป็นที่ทำพิธีกรรมต่างๆและก็อีกที่หนึ่งสถานที่ ในวัดก็เป็นอนุสาวรีย์หรือว่ามณฑปของพ่อท่านเถื่อนกับสมภารนุ่นองค์แรกก็จะเป็นสมภารนุ่นเลยที่เป็นคนก่อตั้งวัดเป็นที่ศูนย์รวมใจกับหลวงพ่อท่านเถื่อนนี้จะเก่งเรื่องยาสมุนไพรรักษาโรคต่างๆแต่ตอนนี้ลูกศิษย์ท่านก็เสียไปหมดแล้วก็ไม่มีคนดูแลก็เลยติดหม้อเก็บหม้อไป แล้วก็สถานที่เที่ยวสำคัญก็จะมีสะพานบ้านคีรีวงศ์สะพานปูนใหญ่ที่นักท่องเที่ยวมาก็จะต้องมาถ่ายรูป มาเช็คอิน มาดูบรรยากาศอันงดงามของที่คีรีวงศ์สถานที่สำคัญในวัดก็จะมี2ที่แต่สถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะมีน้ำตกวังไม้ปักน้ำตกท่าหา ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พวกพี่ๆก็ได้มาเที่ยวที่บ้านคีรีวงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ประทับใจในวันนี้ก็คือว่าอากาศดีมากเลยค่ะ ของกินอะไรอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่ก็ไปกินอะไรกันมานะ
นะ อืม
ข้าวแบบบ้านๆแบบพื้นบ้านแกงไก่กับหยวกแบบนี้ปลาแห้ง แล้วก็ไข่พะโล้แล้วมีเงาะมาอีกกรอบหวานอร่อย ผลไม้อร่อย
และก็ประชาชนที่นี่ก็อัธยาศัยดีค่ะ น่ารักเป็นกันเองนะคะ ก็ประทับใจค่ะ มาที่นี่ประทับใจมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากนังจนถึงล่างเมืองคอนมรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อน ดินแดนเมืองคอนมีลำฟอนดังควานสำเนียงไม่ซอกกิริยาแต่เรื่องวาจาซอสกุลถ้าได้ยินสำเนียงตายรับรองได้เลยว่าไม่สะทุนนะก็ถือว่ามีบุญที่มีบ้านเกิดและเมืองนอนและก็ถือว่าบุญที่สุดที่บ้านเกิดกูเมืองคอนพออยู่ในเมืองร้อนกูเด็กนครจึงร้อนใจอยากให้พี่โฮดขึ้นมานะน้องในน้องจะร้องประกรณ์ไทย ตอนนี้เรื่องราวที่พ่อเฒ่าแกเล่าให้ฟังมีแต่เพียงแค่ความลังกับของที่คลังแต่ก่อนข้าวของมันแพงจนสิ้นแรงคนคอนวัฒนธรรมเสื่อมคลอนประเพณีมันเสื่อมให้ผู้คนทำบาปธรรมชาติให้ไปหน้าที่ทำก็ทิ้งให้เหลือแต่รอยตีนควาย